คุณผู้ชมค่ะช่วง Market Talk ตอนนี้ส้มอยู่กับสองสาวสวยเลยนะ คุณวิจิตราปทุมอรทัยหรือคุณออลลี่ท่านนี้เลย แล้วก็คุณยดาตั้งอัจฉรินหรือว่าคุณกี่แซบค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วทำไมต้องออลลี่ทำไมต้องกี่แซบคะทำไมยังไงคะ
ชื่อออลลี่อยู่แล้วด้วยค่ะ
อ๋อชื่อออลลี่อยู่แล้วและ
ใช่
ค่ะ แล้วก็ชื่อกี่ค่ะ
กี่แซบ
แล้วก็มีคำว่าแซบเพื่อให้ทราบว่าสินค้าเราเนี่ยแซบ
โอ้โหเขามีที่มานะคะคุณผู้ชมคือ ความแซบวันนี้ไม่ใช่แค่สองสาวของเราจะแซบนะอาหารที่เอามาวันนี้ก็แซบด้วย
ใช
ค่ะ
่
พูดถึงอาหารในวันนี้เป็นเรื่องของอาหารทะเลแห้ง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำมานานหรือยังคะ
นานมากแล้วค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าเลยค่ะ แล้วก็มาเป็นพ่อแม่แล้วก็มารุ่นเราค่ะ
โอ้โหก็คือสืบทอดกันมาเป็นรุ่นๆ
ยาวนานกันมาใช่ค่ะ
ใช่
เห็นคุณกี่แซบบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่างคนต่างทำกันมาก่อนใช่ไหมคะก็คือทำกับรุ่นคุณย่ามา
ใช่ ค่ะ
เป็นลูกคุณกัน
เป็นลูกคุณค่ะ
เป็นลูกคุณ
ทุกคนค่ะ
อันนี้ก็ลูกคุณย่า คุณย่าจะทำเกี่ยวกับปลา
ค่ะ
ใช่ ฝั่งคุณกี่เขาจะทำปลาหมึก
ค่ะ หมึก
อ๋อแต่มารวมตัวกันตอนไหนอะคะ
ค่ะ จริงๆเรา
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันมาใช
เป็นเพื่อนกันมานานแล้ว
่
แล้วก็ปกติเราจะเป็นเบื้องหลัง
อืม
เราผลิตแล้ว
อืม
ผลิตแล้วก็ส่งอย่างเดียว
ก็ขายส่ง
ขายส่ง
อืม
ค่ะ
อย่างเดียวยังไม่เคยออกเบื้องหน้าอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ นี่คือครั้งแรก
ใช
ครั้งแรก่เลย
และออลลี่กี่แซบเนี่ย เริ่มเมื่อไหร่
เริ่มมาได้ประมาณเดือนนิดๆอะค่ะ เดือนกว่าๆนี่เองค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาปังๆกันในรายการของเรานี่แหละ
ใช่
ค่ะ
พูดถึงของที่เอามาหน่อยกลิ่นหอมมากคุณผู้ชมคือแบบ <sighs> อยากได้ข้าวต้ม แล้วก็แบบ
<laughs>
ตักทานตอนนี้เลย
มีทอดมาให้พี่ส้มทานด้วย
ค่ะ
อุ๊ยอย่าเรียกพี่ค่ะนะคะไม่ดี
<laughs>
พูดถึงของที่เอามาวันนี้มีอะไรบ้างนะให้ใครอยากจะพูดก่อน
ถ้าเป็นเรื่องของปลาต้องเป็นออน
ปลาก่อนเลยค่ะคุณออลลี่มาเลย
เริ่มที่ปลาทู
คือ ที่บ้านออนเนี่ยคือผลิตปลาทูเป็นหลักเลยนะคะ
อืมค่ะ
ตัวปลาทูแล้วก็ปลาช่อนทะเล
อืม
ปลากิมสัวงาไม่งาคือ ปลาทุกชนิดเลยค่ะ
ปลาทุกชนิด
ที่แปรรูปอะค่ะ คือเราจะแบบทำเป็นแบบครอบครัวของเราแบบจะทำแบบนี้
ค่ะ หยิบมาดูได้ไหมคะปลาเนี่ยปลาทูใช่ไหมอันนี้เป็นปลาทูเค็ม
ได้ค่ะ เป็นปลาทูเค็มค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงออลลี่กี่แซบถ้าปลาทูเค็มของเขาเนี่ยเขาจะมีความโดดเด่นมีคุณสมบัติยังไงคะ
คือปลาเราอร่อยมากค่ะสำคัญเลยคืออร่อยสะอาดสดสะอาด
มี
แล้วก็ปลอดสารพิษ
และกระบวนการผลิตเนี่ย วิธีการทำเนี่ย เราสืบทอดมายังไงบ้าง
ใช่ ก็ตั้งแต่สมัยปู่ย่าทำมาก็คือทำครอบครัวเล็กๆนะคะ
อืม
ดอง
ค่ะ
ในตะกร้าในเล็กๆจนมารุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เป็นถังดองปลาใหญ่ๆขึ้น
ค่ะ
จนเป็นรุ่นเราก็คือทำเป็นบ่อดองเลยค่ะ อยู่ตอนนี้ก็คือ
แบบเป็นเต็มรูปแบบเลยคุณผู้ชม
ใช่
ถ้าเขาบอกว่าเขายืนยันของเขานะว่าปลาทูเค็มของเขาเนี่ยอร่อยมากอันนี้เนี่ย มันเอาไปทำอะไรกินได้บ้าง
จริงๆอะทำได้หลายเมนูเลยนะคะแต่ว่าหลักๆก็คือเขาเอาไปทอดแล้วก็ยำนะคะคือบีบมะนาวซอยพริกซอยหอมอันนั้นคือแบบแซ่บมากแต่ว่าพอแบบหลังจากนั้นลูกค้าเอาไปนึ่งตะไคร้เขาบอกว่าก็อร่อยมาก
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ อา
บางคนก็ไปทำแบบ ต้มกับขนมจีนน้ำยาแล้วก็ซาวเอาก้างออกเอาอะไรออกก็คือมันจะนัวขึ้นนะคะประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮคุณผู้ชมพูดแล้วหิวข้าวขึ้นมาทันทีเลย นอกจากปลาทูเค็มมีอะไรอีกคะคุณออลลี่หยิบมาเลยอยากจะ
นี่ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้ก็ผลิตเอง
นำเสนอ อา
อันนี้คือก่อนที่จะมาทำคือออนแร่เองเลยออนลงมือแร่เองเลยด้วย
อันนี้อะไร อันนี้เป็นอะไรคะ
ปลาช่อนทะเลค่ะเป็นปลาจิโกปลาเล็กกอคือเขามีหลายชื่อมากปลาช่อนทะเลบางเล็กอันนี้คือ
ค่ะ อืม
เรามีลงปลาเองเป็นของตัวเองเหมือนกันแล้วก็ให้ตอนนี้ก็เป็นแฟนดูอยู่แล้วก็ให้ลูกน้องทำ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ผลิตเองส่งเยอะมากต่อวัน แล้วก็มาใส่แพ็กเกจเพื่อขายเองเหมือนกันตอนนี้
อืม ค่ะ โอ้โฮ อันนี้เอาไปทำอะไรทานได้บ้างอะ
อันนี้คือย่างทานกับข้าวเหนียวส้มตำอะไรอย่างนี้ได้เลยหรือไม่ก็ทอดตำน้ำพริกอะค่ะเป็นน้ำพริกปลาย่าง
หิวข้าวขึ้นมาอีกแล้วคุณผู้ชม
แล้วก็ที่สำคัญต้มโค้งอร่อยมากต้มโค้งปลาย่างอร่อยมาก
โอ๊ย อาโอ้โฮได้หลายเมนูเลยนะ
ค่ะ
มีอะไรอีกเดี๋ยวให้คุณกี่แซ่บแป๊บหนึ่งมีอีกไหมคะ
ค่ะ
อันไหนอีก
อาหารให้คุณกี่แซ่บก็ได้ค่ะอันนี้ค่ะ
กี่แซ่บคุณกี่แซ่บบ้างวันนี้คุณกี่แซ่บเน้นในเรื่องของปลาหมึก
ปลาหมึกค่ะ
อา มาเลยค่ะ
นี่ค่ะ คือหมึกเนี่ยจะตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าคุณย่าเนี่ยตอนนี้อายุ88ละ
อา ค่ะ
ค่ะคุณย่าเนี่ยเขาเป็น ค่ะคุณย่าเนี่ยเป็นคนต้นคิดคือคุณย่าเนี่ยเขามีเรือเองแล้วก็พอจับเรือมาได้เนี่ยเขาก็
อืม อืม ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยหมึกอ่ะมันไม่มีวิธีจัดเก็บไม่มีตู้เย็นเขาก็เลยนำมาตากสมัยก่อนเนี่ยจะตากเป็นเสียบไม้นะคะซึ่งแบบมันเสียบไม่ทันนะคะกับปริมาณหมึกที่มาก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา
คราวนี้คุณย่าเขาก็เลยคิดวิธีตากก็คือ
มีกรรมวิธีของเขา
ใช่เป็นตากว่าบนอวนเป็นตัวๆไปเลยค่ะ
อื ม ค่ะ
ตอนก็เลยเป็นวิธีที่แพร่หลายในปัจจุบันนี้ที่ใช้ตากหมึกกันนะคะ
ค่ะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของคุณย่าของคุณกี่แซ่บนั่นเองนะคะกับกระบวนการแบบนี้
ใช่ ค่ะ
นอกจากอันนี้แล้วมีอะไรอีก เห็นว่ามีเยอะเลยต้องเอามาให้ดูเยอะ
ส่วนให ญ่หมึกเนี่ยจะเป็นหมึกหลายประเภทนะคะจะเป็นหมึกกระตอยค่ะหมึกเป็นหมึกกระตอย
ๆค่ะ ค่ะ อย่างงี้
ใช่อันนี้ไม่หมึกกระตอย
ใช่ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะ
ค่ะแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้หมึกกระตอยนะคะส่วนเนี้ยจะเรียกว่าเป็นหมึกแพหมึกเจาะตาแพก็คือเราจะเรียงเป็นแพ
ค่ะ อืม ค่ะ มันอร่อยต่างกันยังไงคะ
ถ้าตัวนี้จะตัวใหญ่อะค่ะแล้วก็เขาจะทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วเจาะตาเอาไส้เอาเขี้ยวออกหมดแล้วค่ะค่ะ
อืม อืม ก็แล้วแต่ความชอบว่าคุณผู้ชมช่อบไซซ์เล็กไซซ์
ใช ไซส์ใหญ่
ใหญ่หรือยัง
ใหญ่
ค่ะ
ไง และข้างหน้าที่วางอยู่อีกเยอะแยะเลยมีหลายปลาเลย อันนี้คือปลาเนี่ยเป็นของคุณออลลี่ใช่ไหมคะตัว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฝั่งปลาหมึกทางโน้นของคุณกี่แซ่บ
ของคุณกีใช่ค่ะ
ค่ะ
อุ๊ยอยากชิมได้ไหมคุณผู้ชม
นี่ชิมเลยค่ะพี่
ชิมสักนิดนึงได้ไหมคะ
นี่เลยค่ะ
อยากรู้คือแบบจริงๆหิวไม่ใช่อะไรนะเราก็หาเรื่องชิมไปเรื่อย ชิมทานด้วยกันไหมคะทานคนเดียวก็เขินนะคุณผู้ชมนี่นะ
ออลลี่มาลองชิมกับ
อืมเอามาชิมด้วยกันคุณผู้ชม แล้วข้าวต้มมายังอะคะ อร่อยคุณผู้ชม
<laughs> อร่อยใช่ไหมคะ
อืม
มันแบบ
ถ้าลองทานแล้วหมึกของเราจะจืด
อืม
เราไม่ได้ซาวเกลือไม่ได้ดองเกลือค่ะเป็นหมึกจืดแล้วเราก็ตากเลยทำความสะอาดแล้วเราก็ตากนะคะเป็นหมึกไม่ขมไม่เค็ม
อืม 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 ใช่ยืนยันเลยค่ะคุณผู้ชมอร่อยมาก
ค่ะ แล้วเวลาทานไปทั้งตัวเนี่ยจะรู้สึกว่ามัน
อืม
ค่ะ
อันนี้ข้าวหม้อทอดก็ได้เนาะไม่
ใช่
ใช่
ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครแบบว่ากลัวอ้วนก็เข้าหม้อทอดได้
อืม ข้าวหม้อทอดได้อร่อยมากคุณผู้ชมนี่ยืนทานกันไปเลยนะตรงนี้นะ <laughs> นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีหลายหลากหลายอย่าง อันนี้ อยู่ข้างหน้านี่อันนี้อะไรคะ
อันนี้ปลาทูหวานค่ะ
อืม
แต่เราไปใส่สี
เป็นไงคุณผู้ชมเราคุยกันไปทานกันไปแล้วก็
ให้เป็นสีแดงค่ะคือลูกค้าตามต่างจังหวัดนะคะทั้งเหนือทั้งอีสานจะชอบมากด้วยอันนี้
อืม ค่ะ อืม
เอาไปห่อใบตองย่างกินกับข้าวเหนียว
อืม
คืออร่อยมากข้าวเหนียวเขาจะนุ่มอยู่ค่ะ
ค่ะ
จะรสหวานๆค่ะ
อ่ะ อยากชิมเหมือนกันเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชิมหลังรายการได้
มีหลายตัวก็มีปลานี่ค่ะอันนี้เป็นกิมสัวค่ะ
มีอีก ทางนู้น
อันนี้
ปลากิมสัว
ค่ะ ปลาทั้งหลายเนี่ยคือเรามาจากตรงไหนคะเราไปจับมาจากตรงไหน มี ไปเอามาสดๆเลยจากทะเลเลย
ใช่อันนี้คือจากทะเลทางระนองนะคะทางใต้ขึ้นมาที่มหาชัยก็ส่งตรงมาที่บ้านเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยจะเป็นปลาข้างเหลือง ปลาถ้าเรากิมส่วนของเราก็จะใช้ข้างเหลืองทำบางที่จะใช้ข้างเขียว
ค่ะ
เนื้อก็จะไม่ใสแบบนี้
อ
จะสวยแบบนี้
ืม
ไม่สวยแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
เรามีการนำเอาอาหารทะเลหรือว่าพวกปลาต่างๆพวกปลาหมึกต่างๆเนี่ยรับซื้อมาจากคนในชุมชนบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นประมงชาวบ้านเลยค่ะอย่างปลาหมึกก็
ใช่ค่ะ
อืม
ประมงชาวบ้านเลยค่ะแล้วก็ปลาทูนี่ก็คือจากชาวบ้านที่เอามาส่งที่แพปลาที่ระนองเนี้ยค่ะเราก็รับซื้อขึ้นมา
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการที่เราได้ช่วยเหลือคนในชุมชนด้วยให้เขามีอาชีพมีราย
ใช่
ค่ะ
ได้ก็รับซื้อมาอีกทีนึงเพื่อเอามาแปรรูปแบบนี้
ใช่ ค่ะ
อันนี้ก็จ้างคนในชุมชนทำค่ะช่วยตากช่วยเลี้ยงช่วยทำก็จ้างคนในชุมชนทำค่ะส่วนมาก
ค่ะ เหรอ อา วันหนึ่งเราผลิตได้เยอะขนาดไหน
ปลาทูเนี่ยออนผลิตประมาณวันละประมาณ
ค่ะ
5,000 โลค่ะ 5 ตัน
ค่ะขายหมดไหมคะ
ก็ขายประมาณเนี่ยค่ะใกล้เคียงกันเพราะทำทุกวัน
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็มีปลาช่อนทะเลก็ประมาณ 3-4,000 โลต่อวัน
อืม เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่วันนี้อยากซื้อแล้วแต่ต้องมันราคาในรายการของเรามันก็ต้องพิเศษไงคะมันต้องมีราคาโปรโมชั่นไม่งั้นมารายการเราไม่ได้คือ
ค่ะ
พิเศษอยู่แล้วค่ะ
อยู่ในรายการนี้พิเศษยังไงบ้างคะบอกเลย
วันนี้นะคะปลาทูนะคะซื้อ2แถม3ปกติ200 บาทวันนี้ขายในราคา149 บาทนะคะ
ค่ะตัวไหนอีกมีตัวไหนอีก
แล้วก็ปลาช่อนทะเลนี่นะคะปกตินี่นะคะ
อันไหนคะ อันนี้
แพ็คละ 250วันนี้เอาไปเลยค่ะ2แพ็ค250นะคะตัวนี้ค่ะ
นิ่งๆเลยถือนิ่งๆให้คุณผู้ชมดูเลย ค่ะ 2แพ็ค250โปรโมชั่นให้ถึงเมื่อไหร่เนี่ย
ให้7 วันเลยค่ะ
7 วันนะคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมไม่ต้องรอถึง 7 วันหรอกซื้อเลย
ยาว
ซื้อเลยค่ะ
กดซื้อเลยสั่งซื้อเลยช่องทางในการสั่งซื้อ
ๆค่ะ
เดี๋ยวให้โปรโมชั่นคุณปลาหมึกก่อนเผื่อคนทำ
โปรโมชั่นมา
อันนี้ปลาหมึกเป็นหมึกกระตอยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นหมึกที่ขายดีที่สุดในช่องของเราเลยนะคะปังมากอันนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้โปรโมชั่นนะคะซื้อ2แถม3นะคะ ราคาเนี่ยปกติ 399 บาท แต่วันนี้ไม่ขายค่ะ เราลดให้เฉพาะรายการให้รายการนี้
ค่ะให้ฟรีให้ฟรี
239 บาทค่ะ
239เอาคุณผู้ชมต้องจำราคาให้ดีนะเดี๋ยวให้ย้ำอีกทีคุณกี่แซบย้ำอีกทีหนึ่งเรื่องราคาค่ะ
2 แถม 3 นะคะราคาเหลือจาก
ค่ะ
399 เหลือ 239 ค่ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นตัวนี้และมีตัวอื่นอีกไหมคะ
ก็มีปลาทูค่ะ แล้ว
ค่ะ
ปลาช่อนค่ะ
ก็ ปลาช่อนทะเล
หลักๆเลย
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมที่ฟังอยู่นะคะย้ำอีกสักทีหนึ่งเดี๋ยวฟังไม่ทันอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ปลาทูนะคะ
ปลาทูแบบนี้คุณหยิบขึ้นมาเลยค่ะ
ซื้อ2 แพ็คนะคะ
ซื้อ2แพ็คอย่างนี้
ซื้อ 2แพ็คแถม3แพ็คนะคะเป็น5แพ็คนะคะปกติ
ซื้อ 2แถม3คุณผู้ชม
200ค่ะปกติ 200นะคะวันนี้นะคะในรายการ149บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะต้องรีบซื้อแล้วนะมีอะไรอีก
แล้วก็ ปลาช่อนทะเลนะคะปกติแพ็คละ250วันนี้ซื้อ1แถม1เลยนะคะในรายการเป็น250นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2แพ็คนี้ค่ะ
คุณกี่แซบ
ต่อไปอันนี้นะคะเป็นหมึกกระตอยค่ะปกติเนี่ยซื้อราคา2แถม3นะคะจะราคา399
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาท แต่วันนี้นะคะลดให้เฉพาะช่องรายการช่อง5นะคะ
ค่ะ
เหลือ239 บาทค่ะ
ถูกมากคุณผู้ชมแล้ววันนี้ของเขาดีเพราะว่าเขาทำกันสดๆใหม่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
รีบซื้อเลยคุณผู้ชมไม่ต้องรอถึง7วันแต่ว่าเขาให้โปรถึง7วันแต่จริงๆคุณผู้ชมรีบสั่งวันนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่รีบซื้อมันจะหมดคือกลัวว่าคุณผู้ชมจะไม่ได้ทานของอร่อยเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยยืนยันการันตีให้แล้วนะคะว่าของเขาสดใหม่และอร่อยจริงๆคือมันไม่เค็มมากแล้วก็นึกถึงนะคุณผู้ชมเอาไปทำได้หลายเมนูเลยเยอะมากๆจริงๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมอะยังไงก็มีหลายแบบให้คุณผู้ชมเลือกนะเยอะมากๆทั้งปลาทั้งปลาหมึก
ค่ะ
นี่อย่างนี้ยังไม่ได้พูดด้วยซ้ำอันนี้
ปลาอินทรี
ปลาอินทรีเค็ม
ปลาอินทร
ค่ะ
ี
ค่ะปลาอินทรีหอมค่ะ
ค่ะ
อันนี้ปลาอินทรีนะคะอันนี้จะเป็นปลาที่ดองมาจากทะเลเลยดองจากเรือมาเลยนะคะ
นี่ ค่ะ
อันนี้ค่ะเนื้อเขาจะแบบสีชมพูชมพูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากก็ทอดแล้วก็ยำเหมือนเดิมเลยค่ะอันนี้คือกินกับข้าวต้มคือ the best อร่อยมาก อร่อยมากๆ
ไม่ได้มีแค่นี้คุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมมายืนตรงนี้จริงๆ
ใช่ มีเยอะมากค่ะสินค้ามีเยอะมาก
ค่ะ แต่ว่าอันที่โปรโมชั่นก็คือตัวปลาทูแล้วก็ปลาช่อน
ใช่
ปลาช่อนทะเลแล้วก็
ทะเล
ค่ะ
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกแต่จริงๆแล้วหลายอย่างนะคุณผู้ชมเขาน่าสนใจน่าซื้อมีให้เลือกเยอะแยะมากมายจริงๆถ้าเกิดให้อธิบายเนี่ยจริงๆอยากให้อธิบายให้ครบทุกอย่างเลยนะเพราะมันเยอะมากอะค่ะคุณผู้ชมเนี่ยอย่างนี้อีกเนี่ย
ค่ะ เยอะ มีหลายตัว
กลืนน้ำลายไปพูดไปอันนี้ค่ะ
อัน นี้เป็นข้าวเกรียบปลาหมึกค่ะผลิตภัณฑ์แปรรูปมาค่ะใช่
เด็กๆชอบ
ค่ะ
เด็กๆชอบ
ค่ะอันนี้ราคาเท่าไหร่คะถุงนี้
อันนี้ธรรมดาขาย35บาท
ค่ะ
3แพ็ค 100วันนี้5แพ็ค
ค่ะ
คิดไป100บาทค่ะ
ปกติ3แพ็ค100นะคุณผู้ชมวันนี้เขาให้5แพ็ค100จะไม่ซื้อได้ยังไงช้าอยู่ใยคุณผู้ชมรีบกดเลยโทรศัพท์ช่องทางติดต่อมีช่องทางไหนบ้าง
ใช่ มี3ช่องทางนะคะมีทาง
ค่ะ
TikTok เลยค่ะ
ค่ะ
ออลลี่กี่แซบเลยค่ะแล้วก็ม
นะคะ
ี
OA ค่ะเรา Official แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์
มีเบอร์โทรศัพท์ เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
มีช่องทางติดต่อขึ้นให้คุณผู้ชมแล้วเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
256 5608 อันนี้ใครเป็นคนรับสายคะ
ค่ะ
คุณกี่ค่ะ
รับเองเลยค่ะจะได้คุยเองเลยค่ะ
รับสายเองเลย
ค่ะ
ปรากฏมามีหนุ่มๆเขารีบเมมเบอร์ไว้เลยนะคะ คุณผู้ชมช่องทาง TikTok ก็มีนะ ช่องออลลี่กี่แซบแล้วก็มี Facebook ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ติดต่อได้หลายช่องทางตามที่ขึ้นเลยนะ Facebook TikTok เบอร์โทรศัพท์ คุณผู้ชมสะดวกช่องทางไหนติดต่อไปช่องทางนั้นก็จะได้อาหารทะเลรสชาติดี คุณภาพดีจากทั้งสองสาวนี้ไปเลย ย้ำเรื่องของโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งก็คือปลาทูเค็มนะคะ ซื้อ 2 แถม
แถม 3
3 ได้เป็น 5 นะคุณผู้ชมในราคา
149 บาทค่ะ
ปลาช่อนทะเล ซื้อ 2
ซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะ
ซื้อ 1แถม 1ซื้อ1แถม1
250ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหมึกกระตอยค่ะหมึกกระตอยซื้อ2แถม3ค่ะราคาจาก399นะคะเหลือ239บาทค่ะ
ค่ะ รวมถึงยังมีอีกหลากหลายคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่นี้ไงเขามีเยอะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะ อันนี้เราพูดไปแล้ว
ปลาจิ้งจ้างปลาจิ้งจ้าง
ใช่
อันนี้อันไหนมีอันไหนอยากนำเสนออีก
อันนี้ทำ ปลาแคลเซียม
อันนี้อันนี้คุณผู้ชม อันนี้เอาไปทอดทานกับข้าวต้ม
ใช่อันนี้คือปลาแคลเซียมหรือปลาจริงจังค่ะเป็นปลาทะเลน้ำลึกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดีต่อสุขภาพแล้วก็ ดีต่อกระดูกของผู้ใหญ่ของเด็กอะไรเงี้ยค่ะบำรุงทุกอย่างเลยค่ะ
เหมาะให้ ค่ะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ธรรมดาออนขาย1แพ็ค
สามแพ็คร้อยเหมือนกัน
1 3แพ็ค100ค่ะ
วันนี้เป็นราคาดีราคาโปรโมชั่นถัดมาเรื่อยๆคุณผู้ชมนี่เลย ค่ะ
อันนี้ตัวเดียวกันค่ะกิมสัวงากับกิมสัวไม่งาเราแค่โรย
กิมสัวงา
อ๋อ
งากับไม่โรยงา
ใช่
แล้วแต่คน
แล้วแต่
คือ
ชอบ
ความชอบของ
ตัวนี้
แล้วแต่คนชอบ
ลูกค้าใช่ก็คือจะคู่กัน
ใช่ค่ะมีสองแบบให้เลือกค่ะ
บางคนก็จะชอบแบบมีความงากลิ่นหอมๆนะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
หรือถ้าเกิดว่าไม่ชอบงาก็เอาเลือกที่แบบไม่มีงา
เอาแบบนี้ค่ะ
แล้วก็จะมี
ถัดไปคุณผู้ชมเยอะเยอะมีเยอะปลาหมึกไปแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้มีปลาเส้นด้วย
ปลาเส้นทาโร่ค่ะอันนี้สำหรับเด็กๆเป็นของแถมอะไรเงี้ยค่ะเวลาลูกค้าสั่งของก็แถมไปให้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้คุณผู้ชมสั่งเยอะๆคุณผู้ชมปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสั่งไปขายต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายทำได้ไหมคะ
อืม ได้ค่ะตอนนี้ก็มีเลทหลังบ้านด้วยค่ะ
ใช่
ก็ต้องโทรคุยกับคุณออลลี่และคุณกี่แซบเอาเลยนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากจะเป็น
ค่ะ
ใช่ใช่
ตัวแทนจำหน่ายก็ได้
ตอน
ค่ะ
เช่นกัน
นี้มีติดต่อมาเยอะเลยค่ะ
บางคนก็ไปกดโปรโมชั่นในตะกร้านะคะแล้วก็เอาไปขายต่อเยอะมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยคุณผู้ชมดีของเขาดีของเขาเด็ดนะทางนู้นอะไรคะ
ค่ะ อันนี้เป็นหมึกหยองค่ะทำจากเนื้อหมึกแท้ๆนะคะ
ค่ะ
หมึกหยอง หยองอบเนยค่ะอันนี้ทานได้เลย
อุ้ย ทานได้เลยไม่ต้องไปปรุงแล้ว
ใช่ ไม่ต้องปรุงรสแล้
ใช่
อ้าวคุณผู้ชมแหมเสียดายของเขาเยอะมากๆแล้วคุณภาพก็ดีมากๆแต่เวลาของเราใกล้จะหมดแล้วก็ยังไงก็เรื่องย้ำเตือนเรื่องของโปรโมชั่นคุณผู้ชมติดต่อเข้ามานะคะเขาให้โปรโมชั่น7วันด้วยกันแ
วค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่ไม่ต้องรอถึง7วันเอาวันนี้เลยคุณผู้ชมรีบโทรเลยนะคะแล้วก็จะได้สินค้าดีๆมีคุณภาพจากออลลี่กี่แซบไปค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยทั้งสองท่านเลยคุณออลลี่และคุณกี่แซบนะคะที่มาร่วมพูดคุยให้โปรโมชั่นดีๆกับทางรายการของเรานะคะคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้จะมีสินค้าอะไรมาฝากคุณผู้ชมต้องติดตามนะคะในรายการ Talk Together ค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไปวันนี้ทั้งส้มนะคะแล้วก็คุณกี่แซบคุณออลลี่ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ
กี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ